สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ในช่วงของสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสนะคะ หรือว่าโควิด-19 ในตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ น่าวิตกมากนะคะ โดยยอดผู้ติดเชื้อจำนวนมากนะคะทำให้การเรียนการสอนของเราในปัจจุบันเนี่ยเกิดการติดขัดนะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยมี สิ่งดีๆนะคะ มาแนะนำอาจารย์นะคะ ในส่วนของการทำแบบทดสอบหรือทำข้อสอบออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะได้นำข้อสอบหรือแบบทดสอบออนไลน์เนี่ยนะคะ ส่งไปให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์จะต้องมีเมลของ Gmail นะคะ เพื่อที่จะล็อกอินนะคะ ก่อนการทำแบบทดสอบในวันนี้นะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะใช้ Google Form นะคะ ในการทำข้อสอบนะคะ โดยให้อาจารย์นะคะไปที่ปุ่ม 9 จุดตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้อาจารย์เลื่อนนะคะไปที่ฟอร์ม ในขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ล็อกอิน Gmail นะคะ เขาก็จะถามนะคะว่าเราจะใช้อีเมลใดนะคะ เราก็สามารถเลือกอีเมลของเราได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะคะ ต่อมานะคะ เขาก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ในหน้าต่างนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่ว่างค่ะ เมื่อเราเลือกที่ว่างแล้วนะคะ จะเปิดหน้าต่างขึ้นมานะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ จะไปดูที่หัวกระดาษก่อนนะคะ หัวกระดาษแรกนะคะ ก็จะมีคำว่าฟอร์มไม่มีชื่อนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะใส่ไปนะคะว่าฟอร์มนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ เช่น แบบทดสอบก่อนเรียนบทที่1นะคะ ในส่วนของคำอธิบายของแบบฟอร์มนะคะ เราจะอธิบายก็ได้หรือจะไม่อธิบายก็ได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะไปต่อกันเลยที่ด้านล่างนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ เวลาเราจะทำแบบทดสอบหรือข้อสอบออนไลน์นะคะ เราก็จะเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญของนักเรียนนะคะ อย่างเช่น คำนำหน้าชื่อนะคะ ชื่อ ชั้นเลขที่นะคะ อันแรกนะคะ เดี๋ยวจะขอแนะนำนะคะ คำนำหน้าชื่อนะคะ จากนั้นนะคะ ให้อาจารย์นะคะ เลือกพิมพ์นะคะ แบบ ตัวเลือกนะคะ โดยตัวเลือกที่1นะคะ เราอาจจะเป็นเด็กชายนะคะ ตัวเลือกที่2นะคะเด็กหญิง จากนั้นนะคะ เราก็จะไปเลือกที่จำเป็นนะคะ เพื่อที่เวลานักเรียนนะคะ ได้ทำแบบทดสอบหรือข้อสอบนะคะ เวลาเขาจะทำข้อสอบเนี่ย ถ้าเขา เลื่อน หรือไม่ได้ใส่ข้อมูลในข้อนี้นะคะ เขาก็จะต้องกลับมาใส่ข้อมูลนะคะ จะไม่สามารถข้ามข้อนี้ไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราจะ ใช้ข้ออื่นนะคะ ให้อาจารย์มาที่ไอคอนด้านข้างนี้นะคะ ให้กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ คือการเพิ่มคำถามนะคะ คำถามที่2นะคะ ก็คือชื่อนะคะ นามสกุลนะคะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของข้อนี้นะคะ ให้อาจารย์ดูที่อันนี้จะขอเรียกตรงนี้นะคะ ว่ากล่องของคำถามนะคะ ในส่วนของกล่องของคำถามนะคะ จะมีด้านขวาเล็กๆเนี่ยค่ะ ให้เราเลือกแบบทดสอบนะคะ ว่าเราจะเลือกเก็บหรือเลือกประเภทของคำตอบนะคะ อย่างไรนะคะ ในส่วนของชื่อนะคะ จะแนะนำให้อาจารย์เลือกแบบคำตอบสั้นๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนใส่ชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้อาจารย์กดจำเป็นนะคะ คราวนี้ เมื่อกี้นี้นะคะ เรามีการเพิ่มคำนำหน้าชื่อแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเรากลัวว่านักเรียนเขาจะพิมพ์คำนำหน้าชื่อเช่นเด็กชายเด็กหญิงแล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลในข้อนี้ซ้ำซ้อนอีกนะคะ ให้อาจารย์ไปที่ปุ่ม3จุดตรงนี้นะคะ และเพิ่มคำอธิบายได้นะคะว่า ไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อนะคะ จากนั้นนะคะ ให้อาจารย์นะคะ ไปที่ไอคอนเพิ่มนะคะคำถาม ต่อไปนะคะ เราจะเลือกชั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้า แบบทดสอบหรือข้อสอบของเราเนี่ยเรารู้ว่านักเรียนเป็นชั้นอะไรนะคะ อย่างเช่นชั้นม.1 นะคะ เราก็จะเป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ แล้วก็ใส่ห้องนะคะ ในส่วนของห้องเนี่ย ถ้าสมมุติเรามี3ห้องนะคะ อาจารย์ก็ใส่ตรงนี้นะคะ เลือกไปเลยค่ะ1นะคะ หรือเราอาจจะเพิ่มนะคะ 2 3 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ให้อาจารย์กดจำเป็นนะคะ ในส่วนของข้อนี้นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำอาจารย์ให้ดูตัวเลือกอีกอันนึงนะคะ ด้านบนนะคะ แถบด้านบนจะมีทั้งหมด 3 ไอคอนนะคะ ไอคอนแรกคือปรับแต่งธีมนะคะ ไอคอนที่ 2 แสดงตัวอย่างนะคะ และไอคอนที่ 3 คือการตั้งค่านะคะ คราวนี้จะให้อาจารย์ไปดูที่แสดงตัวอย่างนะคะ เมื่อเรากดแสดงตัวอย่างนะคะ เขาจะเปิดแถบอีกแถบหนึ่งขึ้นมาให้เรานะคะ เพื่อเป็นการเปิดตัวอย่างที่เราได้ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบทดสอบที่เราได้ทำไว้นะคะ ก็จะมีคำนำหน้าชื่อนะคะ อันนี้เป็นแบบ ตัวเลือกนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ จะเป็นการแบบใช้คำตอบสั้นๆนะคะ แล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องนะคะ ตรงนี้เราได้ทำแบบตัวเลือกเหมือนกันนะคะ โดยให้เลือก ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 นะคะ คราวนี้ในส่วนนี้นะคะ เราจะให้อาจารย์ลองดูอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์นะคะ ลองเปลี่ยนดูนะคะ ในส่วนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องเนี่ยนะคะ ให้อาจารย์เปลี่ยนจากหลายตัวเลือกนะคะ ให้ลองเลือกเป็นแบบเลื่อนลงดูนะคะ เมื่อเราเลือกเป็นแบบเลื่อนลงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ในแถบที่เราได้เปิดเอาไว้นะคะ ทำการรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะเห็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องนะคะ แล้วก็จะมีเลือกตรงนี้นะคะ ซึ่งในการแบบเลื่อนลงเนี่ยนะคะ เมื่อเรากดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาห้องอะไรนะคะ แบบนี้นะคะ ห้อง 1 นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ฟอร์มที่เราทำอยู่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายเลยสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่เราต้องการจะเก็บข้อมูลของนักเรียนก็คือ เลขที่นะคะ ให้อาจารย์ไปกดไอคอนเพิ่มคำถามนะคะ เลขที่นะคะ ในส่วนของเลขที่เนี่ย ตอนนี้นะคะ Google เนี่ยเขาจะฉลาดมากเลย ถ้าสมมติว่าเป็นเลขที่เนี่ยเขาก็จะ คิดว่า สุ่มนะคะว่าเราอาจจะอยากได้คำตอบสั้นๆนะคะ ซึ่งเลขที่เนี่ยของนักเรียนก็จะมีมากใช่ไหมคะ เราจะไม่ค่อยนิยมเลือกเป็นแบบ เลื่อนลงหรือว่าหลายตัวเลือกนะคะ เพราะว่า เราจะต้องใส่เลขที่เองแบบเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะ ให้เลือกแบบคำตอบสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ ใส่เลขที่ของตัวเองนะคะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ กดจำเป็นเช่นเดิมนะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนที่ เราต้องการจะเก็บข้อมูลของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่นะคะ เราก็จะไปส่วนของคำถามนะคะ ในส่วนของคำถามนะคะ อยากจะแนะนำให้อาจารย์นะคะ ไปเพิ่มที่การแยกส่วนนะคะ ในการแยกส่วนหรือการเพิ่มส่วนเนี่ยนะคะ จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องทำก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อเป็นการแยกให้เราทราบนะคะ ก็คือให้ทราบว่าส่วนนี้เป็นส่วนของข้อมูลทั่วไปนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของการทำแบบทดสอบนะคะ เราก็จะไปกดเพิ่มส่วนนะคะ เมื่อเรากดเพิ่มส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ไปดูตัวอย่างที่เราได้เปิดแถบเอาไว้แถบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกด refresh นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเสร็จปุ๊บตรงนี้เนี่ยในส่วนที่เราเพิ่มส่วนนะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ อย่างเช่น นี่นะคะ กดถัดไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบทดสอบนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เราก็จะกลับไปนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ส่วนที่2คือส่วนของแบบทดสอบนะคะ เราอาจจะใช้ การคำพูดนะคะว่า เริ่มทำแบบทดสอบได้นะคะ คำอธิบายอาจจะ คำชี้แจง คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหัวกระดาษนะคะ เหมือนกันนะคะ กับส่วนที่1นะคะ เป็นหัวกระดาษนะคะ เมื่อเราจะเริ่มคำถามนะคะ ก็ให้อาจารย์นะคะ ไปที่เพิ่มคำถามค่ะ ในส่วนของคำถามที่1นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์นะคะ ไปเปิดในส่วนของ คำถามที่อาจารย์ได้เตรียมไว้ อาจจะเป็นคำถามหรือข้อสอบที่เตรียมไว้ในโปรแกรม Word นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่ออาจารย์ Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้อาจารย์ทำการ คลิกนะคะ แล้วก็กดวางนะคะ คำถามที่เราถามนะคะ ก็จะมาวางในส่วนนี้นะคะ คราวนี้ถามว่าทำไมถึงไม่ Copy ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของโปรแกรมนะคะ เขาจะทราบในส่วนของคำถามนะคะ ก็คือจะไม่สามารถวางคำถามแล้วก็ช้อยได้นะคะ เราจะต้องเอาคำถามมาก่อนนะคะ จากนั้นเราจะเหลือในส่วนของช้อยหรือตัวเลือกใช่ไหมคะ ให้อาจารย์กลับไปที่โปรแกรม Word อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเรากลับมาที่โปรแกรม Word แล้วนะคะ เราก็จะทำการคลุมนะคะ ตัวเลือกทั้งหมดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการ Copy ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเรา Copy จากโปรแกรม Word แล้วนะคะ ในส่วนของ Choice นะคะ เราก็จะมาคลิกในตัวเลือกที่1นะคะ จากนั้นเราก็คลิกขวานะคะ แล้วก็วาง คำตอบทั้งหมดนะคะ หรือตัวเลือกทั้งหมดนะคะ ก็จะมาอยู่ในคำถามที่อาจารย์ตั้งเอาไว้นะคะ โดยเรียงเป็นกอไก่ขอไข่คอควายงองูได้เลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราอาจจะตัดช้อยกอไก่ไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงก็ เป็นคำตอบของนักเรียนอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเลือกที่จำเป็นนะคะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่2นะคะ ให้อาจารย์กดไปที่เพิ่มคำถามนะคะ ส่วนในข้อที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำแบบถูกผิดดูนะคะ เราก็จะกลับไปที่โปรแกรม Word อีกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะไปทำการคัดลอกคำถามมานะคะ เมื่อเรามาที่โปรแกรม Word นะคะ เราก็จะทำการ Copy คำถามไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกลับไปที่ Google Form นะคะ เราก็จะทำการวางคำถามที่เรา Copy มานะคะ ถ้าต้องการสร้างแผนภูมิต้องไปที่เมนูแทรกใช่หรือไม่ ในข้อนี้นะคะ จะ แนะนำการเก็บข้อสอบนะคะ หรือแบบทดสอบแบบถูกผิดนะคะ เราก็จะไปที่ตัวเลือกนะคะ และเราก็อาจจะเลือกนะคะ เป็นแบบช่องทำเครื่องหมายนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นไอคอนแบบช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็อาจจะเลือกข้อนี้ว่าอาจจะใช้คำว่า ใช่ กับไม่ใช่นะคะ จากนั้นนะคะ ในข้อนี้เราก็จะเลือกจำเป็นนะคะ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ ในข้อต่อไปนะคะ เราจะเลือกคำถามแบบที่มีรูปภาพเข้ามานะคะ ในบางครั้งเราอาจจะต้องมีรูปภาพนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยใช้รูปภาพในการตอบคำถามนะคะ เราก็จะไปกดที่ไอคอนเพิ่มคำถามนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับไปที่ Microsoft Word นะคะ เมื่อเรากลับมาที่โปรแกรม Microsoft Word นะคะ เราก็จะเลือกสักข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นรูปภาพนะคะ ทำการคัดลอกนะคะ นำคำถามที่เราคัดลอกจากโปรแกรมนะคะ มาวางไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ในข้อนี้นะคะ ให้อาจารย์นะคะเตรียมนะคะ รูปภาพของเรานะคะ ที่จะให้นักเรียนดูนะคะ หรือให้นักเรียนใช้ในการ ตอบคำถามนะคะ ให้อาจารย์มาดูที่ไอคอนตรงนี้นะคะ จะมีไอคอนเหมือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมและมีภูเขานะคะ ให้กดตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าต่างนะคะ ให้เราแทรกรูปภาพนะคะ เราก็จะทำการอัปโหลดนะคะ โดยไปที่เรียกดูนะคะ สมมุติว่า รูปภาพที่เราเตรียมไว้นะคะ อยู่ที่หน้าจอนะคะ เราก็จะไปหารูปภาพนะคะ แล้วเราก็กด Open นะคะ นี่นะคะเราก็จะ ได้รูปภาพนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ เราอาจจะ เขาจะมีปุ่มไอคอน 3 จุดนะคะ ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะจัดชิดซ้ายนะคะ จัดกึ่งกลาง จัดชิดขวาหรือเปลี่ยนรูปภาพหรือนำรูปภาพออกหรือเพิ่มคำบรรยายนะคะ เราอาจจะจัดกึ่งกลางนะคะ รูปภาพก็จะมาอยู่กึ่งกลางนะคะ เราก็จะกลับไปที่โปรแกรม Word นะคะ เพื่อที่จะคัดลอกคำตอบมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ คัดลอกนะคะ คำตอบนะคะ เพื่อที่จะนำไปวางนะคะใน Google Form นะคะ ให้อาจารย์นะคะทำการวางนะคะ คำตอบที่เราคัดลอกมาแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวขอลบ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้แล้วนะคะ ข้อนี้ก็จะกดจำเป็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะคำถามที่เราได้ทำการ ตั้งเอาไว้นะคะ ก็จะมีข้อที่1นะคะ เป็นแบบ คำถามหลายตัวเลือกนะคะ ข้อที่2นะคะ ก็จะเป็นแบบถูกผิดนะคะ ข้อที่3นะคะ จะเป็นแบบหลายตัวเลือกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในข้อนี้นะคะ จะทำการแทรกรูปภาพเข้าไปด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้อาจารย์เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ ในส่วนของ Google Form นะคะ จะมีด้านบนนะคะ ให้อาจารย์เลือกอยู่ 3 ไอคอนนะคะ ไอคอนที่1นะคะ ก็คือการปรับแต่งธีมนะคะ การแสดงตัวอย่าง แล้วก็การตั้งค่านะคะ ในส่วนของการแสดงตัวอย่างเนี่ย เราได้ทำการกดตัวอย่างดูแล้วนะคะ ในส่วนของการตั้งคำถามในข้อที่1นะคะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของการปรับแต่งธีมนะคะ ก็จะเป็นการ เลือกนะคะ ในส่วนของสีของธีมนะคะ เช่นอาจารย์อยากเปลี่ยนสีนะคะ จากสีม่วงเป็นสีฟ้านะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบทดสอบหรือข้อสอบแบบที่เป็นธีมสีฟ้านะคะ หรืออาจารย์อยากจะเพิ่มส่วนหัวนะคะ ให้เป็นรูปภาพก็สามารถเลือกได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ขอข้ามนะคะ ไปที่การตั้งค่านะคะ ให้อาจารย์เลือกการตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะในการตั้งค่าจะมีทั้งหมด 3 หน้าต่างนะคะ หน้าต่างแรกก็คือหน้าต่างทั่วไปนะคะ หน้าต่างที่ 2 หน้าต่างงานนำเสนอ หน้าต่างที่ 3 แบบทดสอบนะคะ ในส่วนของหน้าต่างทั่วไปนะคะ ก็จะให้อาจารย์ดูนะคะ ในส่วนนี้จะมีการรวบรวมอีเมลนะคะ ต้องลงชื่อเข้าใช้นะคะ แล้วก็ผู้ตอบสามารถนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าอาจารย์รวบรวมอีเมลนะคะ นักเรียนนะคะจะต้องใส่อีเมลก่อนการทำแบบทดสอบทุกครั้ง แต่ถ้าเราอยากให้นักเรียนนะคะทำข้อสอบโดยไม่ต้องใส่อีเมลนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีอีเมล เราก็จะไม่ทำการรวบรวมอีเมลในส่วนนี้นะคะ ในส่วนของต้องลงชื่อเข้าใช้นะคะ ตรงนี้ก็จะต้องใช้อีเมลเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะในบางครั้งเนี่ยเราอยากให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็อาจจะต้องมีการเก็บอีเมลนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ผู้ตอบสามารถนะคะ ก็คือแก้ไขคำตอบจากการส่งได้ไหม หรือว่าดูแผนภูมิสรุปหรือข้อความตอบกลับได้ไหมนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะไม่ใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าการเก็บอีเมลเนี่ยอาจจะทำให้เป็นการยุ่งยากนะคะ ในการทำแบบทดสอบของนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ ให้อาจารย์ไปที่ ส่วนที่2นะคะ คือหน้างานนำเสนอนะคะ ในส่วนของหน้างานนำเสนอนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือแถบแสดงความคืบหน้าก็คือสามารถให้นักเรียนนะคะ ทราบได้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในหน้าที่เท่าใดนะคะ ก็จะมีแถบให้นักเรียนดูด้านล่างได้นะคะ เราอาจจะติ๊กให้นักเรียนสามารถดูแถบความคืบหน้าได้นะคะ ต่อไปนะคะ การสับเปลี่ยนลำดับคำถามนะคะ ในส่วนของการสับเปลี่ยนลำดับคำถามนะคะ อันนี้อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าอาจารย์ต้องการที่จะสับเปลี่ยนลำดับของคำถาม อาจารย์อาจจะ ต้อง ไม่ใส่ ข้อของคำถามนะคะ เช่นข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เพราะว่าถ้าเราใส่ข้อที่ 1 2 3 นะคะ เวลาสับเปลี่ยนคำถาม นักเรียนก็จะทราบอยู่ดีนะคะ ว่าข้อนี้เป็นข้ออะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากสับเปลี่ยนคำถามนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ย ใช้เวลาในการลอกกันได้ยากขึ้น อาจารย์ก็อาจจะต้องเอาหมายเลขหน้าข้อออกไปนะคะ ตรงนี้ก็ขอข้ามไปนะคะ ต่อไปนะคะ แสดงลิงก์เพื่อส่ง แสดงลิงก์เพื่อส่งการตอบกลับอื่นนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็นำออกนะคะ ส่วนข้อความยืนยันอาจจะ ให้ยืนยันนะคะว่าเราได้ทำการบันทึกข้อความของนักเรียนแล้วให้นักเรียนทำการปิดหน้านี้นะคะ เราอาจจะใส่เพิ่มก็ได้นะคะ เช่นนะคะ เราได้ทำการบันทึกแบบทดสอบแล้วปิดหน้านี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะไปที่แบบทดสอบค่ะ ในส่วนของแบบทดสอบนะคะ อันนี้บางคนนะคะอาจจะเริ่มมาตั้งค่าตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่าแบบทดสอบอาจารย์ลืมไปแล้วหรือเปล่าคะว่าเรายังไม่ได้ทำการเฉลยใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะเราจะ มาเลือกในแบบทดสอบเพื่อที่จะทำการเฉลยกันนะคะ ให้อาจารย์ดูที่แถบด้านบนสุดนะคะทำแบบทดสอบนะคะ ให้อาจารย์กดเลื่อนค่ะ เมื่อเราทำแบบทดสอบแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการกำหนดค่าคะแนนนะคะ ให้กับคำถามที่เราจะไปเฉลยในแต่ละข้อนะคะ ก็จะมีให้อาจารย์เลือกนะคะ ในส่วนของตัวเลือกแบบทดสอบคือส่วนแรกนะคะ ประกาศคะแนนนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนนะคะทำการส่งคำตอบแล้วนะคะ จะประกาศคะแนนเลยไหมนะคะ ถ้าอาจารย์ต้องการประกาศคะแนนเลยก็เลือกทันทีหลังจากส่งคำตอบนะคะ หรือถ้ายังไม่อยากประกาศคะแนนก็อาจจะเลือกภายหลัง จากการตรวจ จากการตรวจสอบด้วยตนเองนะคะ แต่ว่าถ้าเลือกภายหลังนะคะ เราจะต้องทำการเก็บรวบรวมอีเมลด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามข้อนี้นะคะ กลับไปเลือกที่ ทันทีหลังจากส่งคำตอบนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนที่2นะคะ ผู้ตอบสามารถดูอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้นักเรียนนะคะ ทราบว่าข้อนั้นๆที่นักเรียนได้ทำข้อใดถูกข้อใดผิดนะคะ เราก็สามารถเอา เครื่องหมายถูกออกจากส่วนนี้ลงไปได้นะคะ และให้เหลือแค่ค่าคะแนนนะคะว่าข้อนี้นะคะได้คะแนนจากข้อใด แล้วก็ได้คะแนนเท่าใดนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการที่จะให้เขาดูเลยนะคะ แต่ให้รู้แค่คะแนนอย่างเดียวก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ไม่ต้องเลือกทั้งสองอันนี้นะคะ หรือถ้าเราอยากให้เห็นค่าคะแนนด้วยนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ อาจารย์ไปดูแถบด้านบนเล็กๆตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าบันทึกนะคะ ให้กดคำว่าบันทึกค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้อาจารย์นะคะกลับมาที่ในส่วนที่2นะคะ เพื่อทำการเฉลยนะคะ ในส่วนของการเฉลยนะคะ เมื่อเราได้ใส่ การตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่คำถามข้อที่1นะคะ จะมีแถบด้านล่างเข้ามานะคะ คือการเฉลยคำตอบใช่ไหมคะ ให้อาจารย์ทำการคลิกที่คำว่าเฉลยคำตอบค่ะ จากนั้นนะคะ เขาจะขึ้นแถบคะแนนขึ้นมานะคะ สมมติว่าเราให้ข้อละ1คะแนนนะคะ ใส่1นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้อาจารย์เลือกข้อที่ถูกนะคะ เมื่อเราเลือกข้อที่ถูกนะคะ ก็จะมีไอคอนเครื่องหมายถูกเสร็จ อยู่ด้านหลังคำตอบข้อนั้นๆนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดที่คำว่าเสร็จสิ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้อาจารย์ไปเฉลยข้อที่ 2 ต่อได้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะไปที่เฉลยคำตอบนะคะ ใส่ค่าคะแนนนะคะ จากนั้นก็เลือกนะคะว่าข้อนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ในข้อที่ 3 นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ กดเข้าไปที่คำถามนะคะ ไปที่เฉลยคำตอบค่ะ ใส่ค่าคะแนนค่ะ จากนั้นเลือกเฉลยข้อที่ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแต่ละข้อนะคะ เมื่อเราอยากจะเช็คนะคะ ว่าเราได้ให้แต่ละข้อมีจำเป็นไหม เราใส่ค่าคะแนนไหม ให้อาจารย์คลิกไปแต่ละข้อนี้นะคะ อย่างเช่นข้อ 3 นะคะ เฉลยเรียบร้อยแล้วได้ 1 คะแนนจำเป็นก็ใส่แล้วนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เฉลยแล้วนะคะ 1 คะแนนนะคะจำเป็นก็ใส่เรียบร้อยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เฉลยเรียบร้อยนะคะ มีค่าคะแนน 1 คะแนน แล้วก็จำเป็นเรียบร้อยนะคะ เลื่อนไปด้านบนนะคะ เขาจะบอกเนี่ยค่ะ ด้านบนนะคะ ว่าคะแนนทั้งหมดนะคะ ที่เราได้ทำไว้เนี่ยจำนวนกี่คะแนนนะคะ อย่างเช่นรวมเสร็จแล้ว 3 คะแนนนะคะ ในบางครั้งเนี่ยสมมติว่าเราทำสัก 3 ข้อใช่ไหมคะ ถ้าคะแนนรวมมาแค่ 2 ข้อ หมายความว่าเราอาจจะยังเฉลยไม่ครบนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้อาจารย์มาที่การตอบกลับนะคะ ในหน้านี้นะคะ เราจะทำการเปิดรับคำตอบนะคะ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือการเก็บคะแนนของนักเรียนนะคะ ให้อยู่ในรูปแบบของชีตนะคะ เราก็จะไปสร้าง Spreadsheet นะคะ ไปกดที่ไอคอนสีเขียวๆตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราทำการสร้าง Spreadsheet นะคะ เราอาจจะเลือก Spreadsheet ที่มีอยู่ หรือว่าเลือก Spreadsheet ใหม่นะคะ อันนี้จะแนะนำให้อาจารย์เลือก Spreadsheet ใหม่นะคะขอโทษนะคะ ตั้งชื่อ Spreadsheet นะคะ เช่น แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะกดที่คำว่าสร้างค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โปรแกรมนะคะก็จะทำการเปิดนะคะ Spreadsheet ของอาจารย์ขึ้นมานะคะ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Microsoft Excel นะคะ ซึ่งก็จะเป็นข้อความนะคะที่เราได้ทำเอาไว้ในคำตอบ อันนี้นะคะ เราสามารถใช้ข้อมูลที่นักเรียนเมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาลิงก์มาที่ Spreadsheet เราสามารถใช้ข้อมูลที่นักเรียนทำเสร็จแล้วใน Spreadsheet เนี่ยนะคะนำไป Copy แล้วเอาไปใช้ในโปรแกรมอื่นๆ หรือสามารถทำการปริ้นได้เลยนะคะคราวนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะกลับไปที่แบบฟอร์มนะคะ กลับไปที่คำถามนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ลืมบอกตอนแรกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือแบบฟอร์มนี้นะคะ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อใช่ไหมคะ เมื่อกี้จะขึ้นว่าแบบฟอร์มไม่มีชื่อใช่ไหมคะ อันนี้เราตั้งชื่อว่าแบบทดสอบก่อนเรียนบทที่1ใช่ไหมคะ ถ้าเราคลิกไป1ครั้งนะคะ เขาจะทำการ Copy ค่ะ หัวกระดาษที่เราได้พิมพ์เอาไว้ค่ะ เหมือนกัน เป๊ะๆเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปที่คำว่าส่งนะคะ เพื่อที่จะ เอาลิงก์นี้นะคะ ไปให้กับนักเรียนนะคะ เราก็จะไปเลือกที่ ไอคอนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลิงก์ที่เราจะคัดลอกนะคะ ไปให้นักเรียนนะคะ เราอาจจะทำการตัด URL นี้นะคะ ให้มีการสั้นลงนะคะ เราก็จะได้ URL นะคะ ที่ โปรแกรมได้ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกดคัดลอกนะคะ แล้วก็เอาลิงก์เนี้ยที่เราได้เนี่ยนะคะ ไปส่งให้กับนักเรียนเพื่อได้ทำแบบทดสอบกันนะคะ ก็วันนี้นะคะอาจจะมีการพูดติดขัดบ้างนะคะ ในบางช่วงบางตอน หรืออาจจะมีการ พูดผิดนะคะ หรือ ในบางขั้นตอนอาจจะมีการลัด ขั้นตอนบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านเอาไว้ในณที่นี้นะคะ ส่วนในการทำแบบทดสอบออนไลน์ในวันนี้นะคะ ผู้จัดทำนะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูนะคะ ได้เอาไปใช้นะคะ ในสถานการณ์โควิด-19 ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีประโยชน์มาก หรืออาจจะมีประโยชน์น้อยก็ต้องขออภัยนะคะ หากพูดอะไรผิดพลาดไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการทำแบบทดสอบออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ